สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับธนาคารธกสนะคะ ยืมได้ทุกอาชีพ ก็ยังถือว่ายังไม่หมดเขตนะคะสำหรับธนาคารธกส ที่เปิดให้ประชาชนนะคะได้ลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อกู้ยืมนะคะที่มีชื่อว่าพอเพียงเลี้ยงชีพสินเชื่อตัวนี้นะคะ สามารถยืมไปใช้ในการเกษตร หรือว่าจะใช้ในการซื้อปุ๋ยหรือว่าเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ที่สามารถยืมได้ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 500,000 บาทค่ะ ใช้เป็นทุนในการประกอบธุรกิจนะคะ และก็ทำการเกี่ยวกับเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีพ เป็นสินเชื่อที่ทางธนาคารธกสนะคะ ได้ออกแบบโครงการมาเพื่อให้พี่น้องกลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะค่ะ ส่วนวิธีการขอสินเชื่อนะคะ ก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ต้องมีความคิดที่จะทำการเกษตรนะคะ หรือว่ามีแผนจะประกอบอาชีพตามเศรษฐกิจพอเพียง ต้องมีแผนการที่จะทำนะคะ เกี่ยวกับการทำไร่ทำนา เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะคะ เป็นครอบครัวเกษตรกรหรือว่าเป็นเกษตรกรเอง หรือจะเป็นบุคคลทั่วไปในภาคครัวเรือน ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดด้วยนะคะ และก็ไม่เคยขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าของธนาคารธกส.มาก่อนนะคะ โครงการนี้สามารถ ให้ประชาชนทั่วไปสามารถยื่นขอเรื่องกู้ได้จนถึงวันที่ 31 มิถุนายน 2564 นะคะ ส่วนการชำระเงินคืนไม่เกิน 1 ปี แล้วแต่วันที่ท่านได้ทำการกู้เงินกับธนาคารนะคะ เว้นแต่ว่าประชาชนท่านใดมีกรณีพิเศษนะคะ หรือว่าไม่สามารถชำระได้ ท่านได้ต้องแนบหลักฐานนะคะ ไม่ชำระคืน ท่านสามารถยื่นได้ 18 เดือนนะคะ หลักทรัพย์ที่จะใช้ในการเหมือนกับที่ดินนะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าที่ดินเปล่าก็ได้ จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยในการประกันก็ได้นะคะ โดยทางธนาคารจะให้กู้ร้อยละไม่เกิน 95% นั่นเองค่ะ ของเงินจำนองของท่านใช้บุคคลค้ำ1คนนะคะ ก็คือสำหรับการกู้ส่วนท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารธกส.สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ หมดเขตนะคะ 30 มิถุนายน 2564 นั่นเองค่ะ